หนึ่งแนวทาง หรือว่าแนวทางแรกในการที่จะคัดเลือกให้ได้คนที่ใช่เอาไว้ขับเคลื่อนองค์กรนะครับ เพื่อให้เราได้คนที่ใช่ อย่างที่เราต้องการตามตำแหน่งตามหน้าที่งานแล้วก็ fit in กับความต้องการขององค์กรมากที่สุดเนี่ย ขอให้เริ่มต้นจากการที่เราจะประเมินและคัดเลือกผู้สมัครงานที่มีคุณสมบัติตรงตามที่เราต้องการ โดยเฉพาะในส่วนที่เป็นความเหมาะความสอดคล้องกับ core value ของเรากับ core competency ของเราหรือแม้แต่กับ culture ขององค์กรของเรานั่นเองนะฮะ คราวนี้มาดูเรื่องที่สองและเรื่องที่สามนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นตอนสุดท้ายนะครับ เรื่องที่สองครับ แนวทางที่จะคัดเลือกให้ได้คนที่ใช่เข้ามาร่วมงานเพื่อที่จะขับเคลื่อนองค์กรของเราต่อไปเนี่ย ผมอยากแนะนำให้ท่านทบทวนการลาออกของพนักงานที่ผ่านมาสักนิดหนึ่งครับ คือการที่เรามีพนักงานเข้าออกกันเนี่ย แม้ว่าจะนับเป็นเรื่องปกติขององค์กรทั้งหลายที่พบเจออยู่นะครับแต่หากพนักงานคนเก่งลาออกไปร่วมงานกับองค์กรอื่น ไม่ว่าจะเป็นองค์กรคู่แข่งหรือองค์กรที่ไม่ใช่คู่แข่งของเราก็ตาม นับว่าเป็นความสูญเสียพนักงานที่มองข้ามไม่ได้เลยนะฮะ และถือได้เลยว่าเป็นเรื่องใหญ่ พอๆกับที่องค์กรยังคงเลี้ยงพนักงานหลายคนที่ไม่สร้างประโยชน์หรือคุณค่าในการทำงานในระดับที่เพียงพอตามความคาดหวังไว้เลยทีเดียวนะฮะ การที่พนักงานมือดี หรือพนักงานที่ใช่ของเราลาออกไปจึงเป็นเรื่องที่ทาง เอช อาร์ และ Line Manager จะต้องมาทบทวนร่วมกันอย่างจริงจังนะครับว่าอะไรที่เป็นปัจจัยหลักหรือเป็น push factor ให้เขาออกไปจากองค์กรของเราหรอ และมันมีปัจจัยดึงดูดที่เรียกว่า pull factor จากภายนอกเรื่องใดบ้างครับที่มาคุกคามองค์กรของเราในห้วงเวลาหนึ่งๆนั้นน่ะนะ หลายองค์กรดึงดูดพนักงานไว้ร่วมงานโดยส่งเสริมให้พนักงานได้ตั้งเป้าหมายในการทำงานและแผนการใช้ชีวิตในอนาคตที่สอดคล้องกับเป้าหมายในการทำงานครับ แต่การทำงานแบบนี้ก็นับได้ว่าหัวหน้างานและผู้บังคับบัญชาทุกระดับของพนักงานนั่นแหละครับจะต้องเป็นคนที่มีบทบาทหน้าที่นำจะมองว่าเป็นงาน เอช อาร์ ที่ต้องไปทำกับพนักงานเสียทั้งหมดก็คงจะไม่ได้เพราะชีวิตการทำงานของพนักงานส่วนใหญ่นะไม่ได้ผูกติดกับ เอช อาร์ อยู่ตลอดเวลาครับ แต่เชื่อไหมครับว่าหากตัดเรื่องเงินเดือนค่าจ้างสวัสดิการสิทธิประโยชน์อื่นใดที่ตอบแทนการทำงานออกไปโดยสมมุติว่ามันเทียบเท่าได้กับตลาดที่เขาจ่ายกันอยู่นะฮะปัจจัยสำคัญที่ทำให้พนักงานอยู่หรือไม่อยู่กับองค์กรคือหัวหน้าของพนักงานนั่นเลยฮะในทางหนึ่งนั้นน่ะงานวิจัยของบรรดาที่ปรึกษาด้านการพัฒนาองค์กรหรือการพัฒนาภาวะผู้นำหลายแห่งเนี่ยมีปรากฏรายงานออกมาสอดคล้องกันอย่างมากเลยครับว่าพนักงานใหม่ที่ไม่ผ่านทดลองงานนั้นมีปัญหาประการหลักอยู่ที่เขาไม่สามารถปรับตัวเข้ากับองค์กรได้และมีปัญหาในเรื่องการขาดทักษะการทำงานที่เพียงพอกับงานที่เราว่าจ้างเขาเข้ามาทำงานที่มาของปัญหาทั้งสองเรื่องครับท่านคิดว่าหัวหน้ามีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงมากน้อยเพียงใดครับ เชื่อว่าคำตอบก็จะได้ว่าเกี่ยวข้องมากเลยทีเดียวนั่นแหละครับคือประเด็นว่าคนที่เป็นหัวหน้างานมีความสำคัญอย่างมากเลยครับกับการที่พนักงานจะอยู่หรือไม่อยู่กับองค์กรของเรานะครับ นอกจากนี้กลยุทธ์สำคัญเรื่องหนึ่งที่ เอช อาร์ เราควรจะต้องจัดการให้เกิดผลในยุคที่ทรัพยากรทั้งหายากและคนรุ่นใหม่ก็มีภาวะทำงานกับองค์กรไม่ยืนยาวเช่นแต่เดิมก็คือการทำให้พนักงานได้รับการเสริมแรงให้ทำงานประสบความสำเร็จผ่านการให้อำนาจหรือการ empower ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจ empower การแก้ไขปัญหาหรือการให้เขาได้มีโอกาสที่จะคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆให้เขาได้มีโอกาสในการวางแผนงานระดับองค์กรวางตัวชี้วัดผลงานต่างๆหรือแม้กระทั่งการกำหนดแผนปฏิบัติงานต่างๆเพื่อรองรับเป้าหมายขององค์กรนะครับ โดยที่อย่าไปติดครับว่าจะต้องรอการสั่งการจากหัวหน้าแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น และต้องไม่ลืมเช่นเดียวกันครับว่าในอีกบทบาทหนึ่งของ Line Manager ที่จะต้องร่วมกับ เอช อาร์ ลุยดำเนินการเลยก็คือต้องพยายามเสริมสร้างความรู้สึกผูกพันต่อองค์กรหรือเรียกว่า engagement ของพนักงานให้เกิดขึ้นให้ได้ครับ รวมทั้ง ต้องเรียกว่าในยุคนี้ต้องให้ความสนใจอย่างมากๆเลยเนาะกับการที่ต้องปลูกสำนึกความรู้สึกว่าตัวเองเป็นเจ้าเข้าเจ้าขององค์กรตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าเข้าเจ้าของงานที่รับผิดชอบ รวมทั้งการเปิดมุมมองอีกเรื่องนึงที่สำคัญมากคือต้องเรียนรู้เพื่อพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ จะช่วยให้พนักงานเกิดความภาคภูมิใจและเป็นกลไกชั้นยอดเลยครับในการที่จะดึงดูดให้คนทำงานกับองค์กรต่อไปครับ เรื่องที่สามเรื่องสุดท้ายที่อยากจะแนะนำครับคืออยากแนะนำให้ เอช อาร์ สร้าง Recruitment Brand หรือว่าแบรนด์การสรรหา เอช อาร์ ควรให้ความสำคัญกับการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของการสรรหาบุคลากรหรือว่า Recruitment Brand เพื่อใช้ดึงดูดคนเข้ามาร่วมงานกับองค์กรของเรานะครับทั้งนี้เพราะว่าเรื่องแบบนี้จะช่วยลดต้นทุนการสรรหาบุคลากรของเราได้ในระยะยาวแน่นอนครับ โดยแนะนำให้ท่านพยายามค้นหาดูนะครับว่า องค์กรของเรามีจุดเด่นตรงไหนเรื่องใดที่จะสื่อสารกับผู้สมัครงาน จนทำให้ผู้สมัครงานนึกถึงองค์กรของเราเป็นองค์กรแรกที่อยากร่วมงานด้วยครับอย่างน้อยก็ผู้สมัครงานในสาขาอาชีพหนึ่งใดก็ได้ครับเช่นเรียนจบวิศวะสื่อสารโทรคมนาคมก็นึกถึงอยากสมัครงานกับบริษัท เอ บี ซี ยกตัวอย่างแบบเนี้ยก็เพราะว่ารู้จัก เอ บี ซี ตั้งแต่ก่อนเรียนจบแล้วนั่นเองนะฮะ แน่นอนครับว่าการที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับภาพลักษณ์ของงานสรรหาหรือสร้าง Recruitment Brand ที่ดีๆปังๆให้เกิดขึ้นได้เนี่ยนะครับโดยทั่วไปองค์กรก็จะต้องสื่อสารกับผู้สมัครงานเพื่อให้ทราบถึงค่านิยมหลัก ให้ทราบถึงคุณค่าหลักขององค์กร และหลายองค์กรก็เรียกมันว่าวัฒนธรรมองค์กรนั่นเองนะครับโดยทำให้มันเข้มแข็งครับ เพื่อเป็นกรอบและเป็นไกด์ไลน์ความประพฤติที่พึงประสงค์จากพนักงานทุกๆคนและก็ใช้มันเป็นข้อมูล สะท้อนให้ผู้สมัครงานเขาเห็นว่า องค์กรของเราต้องการพัฒนาพนักงานให้มีคุณลักษณะแบบเนี้ยให้มีอุปนิสัยใจคอแบบเนี้ยให้มีพฤติกรรมการทำงานอย่างเนี้ย ซึ่งก็จะช่วยให้น้องๆที่เป็นผู้สมัครงานโดยเฉพาะที่เป็นบัณฑิตจบไปเนี่ยเขาได้เตรียมตัวเองมาสักนิดหนึ่งครับ บางทีเขาอาจจะไปเข้ารับการฝึกอบรมในหลักสูตรต่างๆ เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ตลาดแรงงาน ก็จะเอื้อเราได้ในทางหนึ่งนั่นเองนะครับ และแน่นอนครับ หากองค์กรของเราวางไว้ว่า พฤติกรรมการทำงานที่พึงประสงค์เป็นแบบเนี้ย คนทำงานหากเขาได้สำรวจตัวเองว่ามันไม่เหมาะกับองค์กรของเราเนี่ย ตัวเขาก็ไม่เสียเวลากับองค์กรเรา เราก็ไม่เสียเวลากับเขาเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ช่วยได้มากเลย อยากแนะนำให้ เอช อาร์ ลองศึกษานะครับ หาแนวทางในการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของการสรรหาบุคลากรหรือ recruitment branding ซึ่งผมเชื่อว่านะ ก็จะมีบทความมีสาระความรู้ถ่ายทอดในโลกของอินเทอร์เน็ตเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยครับ ลองดู และถ้าจะให้ดีก็ยกระดับมันไปสู่การทำสิ่งที่เรียกว่า employer brand หรือการสร้างแบรนด์นายจ้าง ซึ่งเป็นมุมในการดำเนินงานระดับองค์กรต่อไปในอนาคตครับ เชื่อว่าหากคุณผู้ฟังที่เป็น เอช อาร์ ทั้งหลายนะครับ ลองได้ทำตามนี้ก็มีโอกาสอย่างมากเลยครับ ที่จะได้พนักงานที่ฟิตกับที่องค์กรของเราอยากได้ เข้ามาร่วมเส้นทางการเติบโตขององค์กรของเราในระยะยาว และก็ไม่น่าจะยากเย็นมากเกินไปนะครับ แต่อย่างไรก็ตามมันก็เป็นความท้าทายนิดตรงที่ เอช อาร์ ของเราเนี่ยคงต้องพยายามเรียนรู้และปรับใช้เทคนิควิธีการใหม่ๆ อย่างน้อยที่สุดก็สามเรื่องนี้ก่อน แต่มันก็ไม่ใช่สามเรื่องที่เป็นสามเรื่องโดดๆที่ไม่ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องอื่นๆในงาน เอช อาร์ ของเรานะครับ ดังนั้นจึงต้องมีมุมของการที่จะ integrate หรือการผสมผสานงานในด้านต่างๆ เพื่อที่จะมาเชื่อมโยงให้งานสามเรื่องที่ว่ากันไปเนี่ยนะครับ มันเกิดผลในทางที่เราได้คนที่ใช่นำไปสู่การพัฒนาบุคลากรแล้วเขาอยู่กับองค์กรของเราต่อไปในระยะยาว สร้างผลงานและส่งมอบสิ่งที่ดีให้กับองค์กร ตอบสนองความพึงพอใจหรือความต้องการของลูกค้าให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นั่นแหละครับคือสิ่งที่จะการันตีว่าองค์กรของเราจะไปต่อได้ไกลแค่ไหนนั่นเองฮะสำหรับ episode นี้ครับขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับ สวัสดีครับ